สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้วันที่ 5 มีนา 2564 นะครับ แนะนำรถ 3 คันนะครับ คันแรกเป็นคูโบต้าเครื่องยนต์ 3 สูบนะครับ B21 ไอ2410 นะครับ คันนี้ราคา 85,000 นะครับ คันที่ 2 เป็นคูโบต้า L3 408 นะครับ คันนี้ก็เครื่องยนต์3สูบเหมือนกันนะครับ ตามสภาพ 85,000 เหมือนกันนะครับ คันที่ 3 เป็นยันมา EF 39 3T นะครับ คันนี้เครื่องเกียร์ดีนะครับ ระบบสมบูรณ์ ราคา 265,000 บาท ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0850876581 นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ มาดูคันแรกนะครับ เป็น B 2410 จดทะเบียนปี 50 นะครับเล่มทะเบียนพร้อม ตัวรถแห้งดีอยู่นะครับ โฟวินใช้งานได้เป็นรถตัวเปล่านะครับ อย่างหลังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ซึมล้อเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับ นิดนึงครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับรับรอง ฝน <laughs> ดันรถก็ได้ โฟวินใช้งานได้ปกติ เข็นรถก็ได้ ยกใบดันขึ้นหน่อย ดูกำลังนะครับโฟวินใช้งานปกตินะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับคันนี้ ราคา 85,000 นะครับ ตัวเปล่าโฟวินใช้งานได้ทุกระบบ ตัวนี้ขายตามสภาพนะครับ เดี๋ยวถ้าเก็บงานไม่เยอะก็จะเก็บให้นะครับ เดี๋ยวดูเครื่อง ราคาเบาๆนะครับ 85,000 ตัวเปล่า น้ำปกตินะครับ เครื่องไม่มีไอนะครับไม่มีไอเครื่องดีเกียร์ดีนะครับ อันนี้ไม่ เป็นรถสปอร์ตเปิดประทุนนะครับไม่มีหลังคา ราคา 85,000 เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับตัวนี้ตัวเปล่า เดี๋ยวไปชมคันต่อไปนะครับ คันนี้เป็นคูโบต้า L3408 นะครับ คันนี้ยางไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ มีเครื่องหลวม มีใบมีดดันดินหน้านะครับแล้วก็ คันนี้ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับหลังคาไม่มี ตัวนี้ยังไม่ได้เช็คระบบไฟนะครับ ขายตามสภาพ สตาร์ทติดง่ายนะครับต่อตรง <laughs> โฟวินใช้งานได้นะครับตัวนี้ เบาะจะเปลี่ยนให้ใหม่สักใบนึงนะครับเอาของใหม่ใส่ให้เลยนะครับ ไฮดรอลิกเร็วอยู่นะครับ โฟวินทำงานนะครับ คันนี้ราคา 80,000 บาทไอ้ 85,000 บาทนะครับ ตามสภาพ คันนี้ต้องแต่งใบดันนิดนึงครับใบดันมันจิกมากเกินนะครับก็เลย ดันไม่ไป รถก็พอมีกำลังอยู่นะครับเดี๋ยวไปเข็นรถ ด้านหน้าไป ข้างใน รถมีกำลังอยู่นะครับแต่เครื่องหลวมบ้างนะครับนี่ โฟวินใช้งานปกตินะครับ โฟวินทำงานหมดนะครับ เข็นกลับ โฟวินดีนะครับไม่ ปกติเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันดูนะครับคันนี้ รถสปอร์ตเรา สีสันไม่ค่อยตัวรถเปลือกสีสันดีอยู่นะครับ ใบดันมีบิด งอบ้างนะครับ เครื่องก็ เครื่องหลวมนะครับมีไอแล้วครับ อันนี้สำหรับสายปั้นสายบิวนะครับ ราคา 85,000 นะครับตัวนี้ ตัวรถใบดันนะครับ มาชมคันต่อไปนะครับเป็น EF 393 TE นะครับเป็นยันมานะครับเครื่องยนต์3สูบ เกียร์ shuttle นะครับ8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังนะครับ ตัวรถใบดันฐาน6นะครับ ระบบไฮดรอลิกดีนะครับรถแห้งสวยนะครับยางประมาณ 70-80% ทั้ง4ล้อนะครับ หางเป็นหาง ผานพวนนะครับผานพวน6ใบ สนใจทดลองขับได้นะครับดูรถทดลองขับได้ที่ร้านว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ตอนนี้ เครื่องดีไม่มีไอนะครับ ฐาน 6 CMT นะครับตัวนี้ ฝนเริ่มตกลงมาแล้วนะครับตัวนี้ อันนี้เล่มทะเบียนมีอยู่นะครับแต่ว่ารอเล่ม รถเดิมสีสวยนะครับ 265,000 บาทนะครับคันนี้ แรงดีๆเลยนะครับเดิมๆ ราคานี้เราเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับรถเดิมไม่มีรั่วซึม โควิดทำงานหมดทั้ง4ล้อนะครับ ใครหาอยู่ตัวนี้แรงๆเลยครับเครื่องดี อุปกรณ์ใบผาน CMT นะครับ ผานก็สวยใบเต็มทุกใบนะครับ เดี๋ยวมาชมเครื่องยนต์กันดูนะครับ เครื่องเดิมไม่เคยแกะไม่เคยตัดนะครับผม น้ำปกตินะครับ ฝนตกแล้วครับ เครื่องไม่มีไอนะครับ เครื่องดีนะครับ ล้อแน่นนะครับล้อแน่น ล้อแน่นทั้งสี่ทั้งสองล้อนะครับล้อหน้า โฟวินก็แน่นนะครับตัวนี้ สีเดิมๆไมล์อยู่ที่ 3,800 ชั่วโมงนะครับตัวนี้ ท้ายสีเดิมแห้งดีนะครับ รั่วซึมเก็บให้เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับ 265,000 บาทนะครับ ดูรถทดลองขับได้ที่ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับฝากเบอร์โทรอีกทีนะครับ 085-0876581 นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ฝนตกแล้วลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ